นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริดสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
เนาะค่ะเนาะรอบนี้อาจารย์นักดนตรีลงศูนย์จากบาทสะก้อนค่ะ พอดีแต่พร้อมกันคนละเทียเลย ละมาบัดนี้เสร็จพิธีทั้งรอง ย่อคู่แล้วสุยาง ลาเสียงเอเสียงเสียงมาลึงตึงตัง ฟังแล้วความดันขึ้นแน่บ่นอ เป็นห่วงแม่ยาอยู่กำทั้งลำโพงกำทั้งนี้เดี๋ยวเป็นจะได้ผู้อยู่ไทยรถเสียงกล่องมันดังแห้งบ่จ๊ะ ขอบพระคุณผู้นั่งจอผู้รอเบิ่งการแสดงดีใจแห้งที่เป็นละแฟนนับเป็นบุญ อีนางอาโลน ละท่านรู้ตนในเสีย เป็นแรงใจหอ สว่างขอบคุณพ่อผู้เพิ่นจางขอบคุณแม่ผู้เพิ่นจางเป็นฟังใด ว่าชื่นชม มาอยู่รีขอกลับกมทันทีได้เชียร์หนู โปรดเอ็นดูจนเจอ บ่เบื่อเสียง ท่านลำลอง และมาฉลองในงานละทานฝากผลงานให้เสริมทรง และสาวบอระเบือบารังดง แม่นยังเต่า ดงจักน้อยอยู่บ่
โด่งอยู่ดอกพอดีพอดี
ไปตาเอาคืนอีกบ่ ที่เรียกว่าสิบ่เสริมเดี๋ยวว่าสิไปเสริม <coughs> อย่างอื่นเด้ คนบ้านโอกรูปร่างเตี้ยเสเชียใบ ให้ โด่งดังดับเป็นฟัง ไอ้น้อ โอ้ยน้อ โอ้ย เอ็มนะโอ้ยละนะ รอบนี้สียาวๆตักทายาตีพี่น้องคุณพ่อคุณแม่บ้านน้องจิกตำบลแดงใหญ่เลยเนาะคุณเนาะในรูปแบบหมอลำกรอนประยุกต์กันละกันนะคะ รับสมัครหางเครื่องด้านหน้าเวทีโดยเฉพาะผู้พยานลูกพยานผัว รอบนี้ขอเสียงแม่ครัวนะจ๊ะแม่ครัวอยู่ใสขอเสียงขอเสียง เอาเหลือสองคนหนึ่งตีใหญ่เอจะได้จะเสได้กินตับหุ่งรอบเดือนน้อยอย่าหลับก่อนเด้อ ขอบคุณขอบคุณสำหรับทีมงานเซิร์งทีวี PSI 97 วันนี้นะคะได้รวมไทยทำสนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานของเฮาในรูปแบบหมอลำกรอนประยุกต์กราบขอบคุณขอบคุณสำหรับพี่นายห้างในห่างในห่างในห่าง พี่นายเสวการพร้อมด้วยสมุนไพรดีสมุนไพรตำรับไพหลวงพร้อมด้วยเซิร์งทีวีเซิร์งคอฟฟี่ จ้าขอบพระคุณหลายๆกันละกันเด้อทีมงานให้หนุ่มสามหนุ่มสามมุม เอาละฮะนี่มาอยู่รีได้ละแม่นมาแล้วมาเร็วได้ละแม่นมาไว้เมาในไปบ้านไปบ้านไปบ้านขอกระเบียนเดินทุกทานทุกทานลงมาสู่คนละผู้ไหลมากละตั้งโตรหาไหลมากละตั้งโตรหาพอเจ้าภาพอันสัตว์ สัทธาลูกละมาเร็วนิ้วในนั่นสิมาปะละก็ปากบอกไอ้สับเดินเป็นดวงนาดวงนาโรคมายาวเพราะเริ่มเมียตะก้าวเกินห้านก้าวเอินมาเหินปานปอนปังอาจนเสียงดังกระเริ่มเป็นเซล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 นั่นแล้วก็ปันนี่แม่นสีดีก็แม่นเลือหายหรือให้ฟังไปสากลหรือให้ฟังไปสากลดักมาจังกะละก่อนเขาใส่กา ตัวฉันและไปว่าลำหลับจ้างตัวฉันและไปว่าลำหลับจ้างมีทุกอย่างต้อนรับคนชมลำเตยยุคนี้มาสมลำเตยยุคนี้มาสมและสมัยนี้ยกของคนทั่วไปลองละมาไทยลาปังออกชาลองละมาไทยลาปังออกไปลำมากกว่าเจ้าบ่าวเรือไทยลำเตยจะมาแต่ใส ลำเตยจะมาแต่ใสจะมาเราหรือไทยกะเตยเลยเตยเลยเสียงแถบเร่งเข้าเร่งเข้าเสียงแถบเร่งเข้าเร่งเข้าแต่เสียงละอามาเจ้านำลงไปพุทธาจะเป็นผู้ใดพุทธาจะเป็นผู้ใดจะมาเราหรือไทยละเพื่อเอาเวที สนุดีป้ามาลำก่อนนี่มีสติงลูกทุ่งยุคใหม่เพลงฝรั่งร้องในแต่บรอกฝรั่งร้องในแต่บรอกมาลำอาเตยแม่นใส่เขาไอ้ละเอาประเทศใดกะยองตัวเหตุของมาแต่กังปูญาศาสนาคำสอนบอกไป ใส่ก็ใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟ เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิงคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับแม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรค ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
จั่งซี้
แล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้ รสชาติดี
แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
แม่นอีหลี
อีหลี
เออรสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านเนี่ยก็ครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยาก บริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่า
ค่ะ
น้ำตาล 0%
อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่นแล้วก็ เฮ็ดให้เราย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับถ้าไง
ขับถ่ายง่าย
ขี่บ่ออก2 มื้อ 3 มื้อนี่กินนี่
แม่นผิวพรรณก็ดี
5 นาทีเข้าห้องน้ำโลด
ผิวพรรณก็ดี
เปล่งปลั่ง
เปล่งปลั่ง
สดชื่นแจ่มใส
แม่นเพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปี้กระเป๋าฟังได้ซื่อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะเพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดี เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับผมฝากไว้
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับรสชาติกลมกล่อมครับ
กลมกล่อมบ่ นั่นล่ะของดีบอกต่อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ ค่ะ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ถึงแก่กล้องมาแต่ ศาสนาคำสอนบอกไปเฮากระไดแม่นแต่งตามพ่อถึงยามมีกันจัดขึ้นละสิบสั้นละบ่ใกล้เห็นดอกแม่ไอ้ละอ้อมานับถือแท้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 มาแท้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 มาแล้วจังวันดีทุกคนละอยากมีความสุขเด้อทุกคนละอยากมีความสุขอย่าสะดุกกระลุกขึ้นมาเลยเดี๋ยวก็อยู่ดังอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็อยู่ดังอยู่เฉยๆแล้วก็มาเลยปะลำต่อไปสาวๆไปจ้าไปรุ่นสาวๆไปจ้าไปรุ่นละบ้านนี้เอาบงละรักและติดใจ ไม่มาอยู่บ้านนี้บ้านไหนมาอยู่บ้านนี้บ้านไหนมาดังเรือไทยและก็มีน้องกาลาพอเจอละทุกคนไอ้น้องพอเจอละทุกคนไอ้น้องลุกขึ้นมาจองรอบนี้นำปีละสะดกอย่าเพิ่งลบนี้ละสะดกอย่าเพิ่งลบนี้ละไม่มันเข้าตีก็ไม่เสียค่าจอ เอาละฮะนี่สวัสดีก็เป็นพี่น้องพี่น้องเขายาลังกาผู้รันเดิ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 นละเดินเรือที่มาตั้งแล้วมาทำสุขลูกป้าสุขพี่น้องจะได้มาเห็นหน้าพระราชาตากะเสไดมาหัวมาบุญทั่วหัวกะเป็นจังพอบอกจังพอเห็นหน้าพบกันละไม่ความปากหน้ายาทุกสันลกโลกอะไรให้สบายสุขเป็น จังไหนกันสัทธาอันสัตตามามีน้องกาตัวห้ารบไปสบายละดีถั่วตั้งต้นทำหัวหัวปีดีบ่หัวหัวปีดีบ่พ่อแม่พี่น้องสบายบ่พอรู้ฝูงพ่อหากะเป็นพ่อใหม่พ่อพ่อใหม่มีแม่มาเลี้ยงตาปันเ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 น เนละเรเรเรโนศิลปผูกของมาโสดกินนั่งรัดเนื้อเหม็นห่างไม้อาไม้พวกไตทิพไปอัวซะเลี้ยงนมหน่อยสบายบ่ยุนดีให้ที่นี่เสมีคู่หรือยังไรที่นี่เสมีคู่หรือยังนักเนื้อแม่มาแถวแรงลายแรงลายใส่กระโปรงตุ้มเต่าว่าจะได้คนจะสบายดีกุศยางบาดได้เนื้อเสียงรับสู่รับสบายกินเลี้ยงหมอฟงหรือราพีสิบัวที่อยู่ว่านายงกองสุขว่าโอกว่าท่านโตก็เป็นลงใจแม่ละลงใจก็ยังไหนยศไปเข้ามาไปทางหน้าหาแฟนแบบไม่แอบทางหน้าหาแฟนแบบไม่จะจังสัตว์บ่ล็อกเบาว่าดูอีกกับท่านเด้อเป็นผู้รู้พวกผู้รู้มีเกียรติสดินาท่านอาจารย์ก็เป็นคุณครูคุณครูโมกุลในพ่อผู้ว่ามอมตาบทำงานมันแกละอันนั้นมามารอแม่นเลือนละขึ้นเลือกก็ตะเบเกินเลือนละอีกกับหนุ่มมาระเป็นพวกเพื่อละพวกเพื่อละเป็นโสดทั้งหลายยังสบายดีตาจะบ้าทนปีโลดพวกคนเต่าจะรากันเท่าแก่พงอาน่าจะรากันเท่าแก่เป็นจังไหนอันคุณพ่อเป็นจังไหนขันคุณแม่ขันคุณแม่กันละไม่เลี้ยงมอนแต่มอนนอนเตอว่าจะไหนอีกกับเด็กก็ได้เป็นไอ้นั่นเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยนั่น คือว่ามีเด็กหน่อยคือมีแต่ผู้สาว อีกกับเด็กก็ได้เป็นน้อยนั่นเด็กน้อยนั่นคือผู้ใหญ่หน้าโพดวัดเดอเมสรินเนอีเออีละมโออยู่ไรเนื้อสมัยซะเสือไม่เหี่ยไกยัวอีกกับท่านเด้อเป็นคนหนูมาตะยมสีหารู้จ่าอยู่สบายนางนั่งเอวกันละเป็นละไส้ลายไส้ลายอาสบิตาบาลเดือนหางานเดือนละเป็นหางเงินหาเงินจากกันเดือนละหาสู่บ่รู้พ่อเก่าอารมณ์ละแกอ่านอะโนบาละเด้อแม่นพัมมาพอมาพอมาจากไม่สู่คนจับท่านไว้ผู้ซื้อมายุรีจับท่านไว้ผู้ซื้อมายุรีแล้วมารีปันไหนกระแตว่าฟังไหนเอาไปนางหน้าสารคามฉันเวข้างหน้าบรบือฉันเวข้างหน้าบรบือฉันเวบอนบาเล่เล่ไปไปไปเวชา มายุรีดาวกระจายพี่น้องหัวจักสื่อเสียงเลี้ยงน้ำก็ดีกราบขอบคุณขอบคุณศรัทธาเจ้าภาพคุณพ่อคุณแม่ที่ยังคิดฮอดคิดถึงกันอยู่เนาะค่ะเนาะโดยเฉพาะทีมงานคณะเจ้าภาพใหญ่ของเราในวันนี้เพราะว่าสิเป็นเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่พี่น้องแฟนคลับจากน้องสองห้องกราบขอบพระคุณหลายๆคือกันเด้อจ้าเด้ออะรอบนี้ทราบว่าเป็นการน่านว่าเป็นประโยชน์ เย่ว่าเอาเพลงใดก็ได้เอามันโจโจวัติบ้า เบางสีหน้าข่อยขึ้นได้แต่ตาแน่แต่โบลักสีดำเนาะเสียวเพ่งใดเนาะ
จัดให้เราแน่
เอาเพ่งนี้เนี่ย
ใหญ่ข่อยได้นั่นใหญ่ข้องข่อยได้นั่น
เย่คล้องติ เย่ปะคล้อง พี่สาวสมบูรณ์เอามาคือปะคล้องจองกัน
คุณพี่คอง
คอง พี่สาวเจ้าตี ว แต่ย้อนเพิ่นเบ้าถือกันดีดอกนัสเนาะ ละเตยยกพัฒนาละเตยยกพัฒนาชีวิตชีวาเราช่างสุขแสนเสียงปีเสียงปินเสียงแคนเสียงปีเสียงปินเสียงแคนละโทใจแตกแตกกันเรื่องเต็มที่ทุกคนให้มีแต่ความสำราญจัดงานจะภาพจัดงานจัดงานและจะภาพจัดงานก็ให้เบิกมันและสนุกสนานวันนี้เปิดบริการวันนี้เปิดบริการมารวมในงานฟังหมอลำลีผู้ชายผู้หญิงอย่ามัวละลีชายทั้งหญิงอย่ามัวละลีโอกเสน่ห์อาปัลละบลับนักกะละมาเตยมามวนนักกะละมาเตยมามวนปอนเป็นบ้องสารนอนพวนรันกันละรันควนลวนควนรันกันละรันควนลวนควรกินเหล้าวันวันออกมาบ้าลงกะสร้างยะเสนาพันรยาของเจ้าสีหายพันละเมียของเจ้าสีหายเศร้าตาไลละจะขึ้นเมื่อบานท่านไปยาละกลัวเมียสีหายมาเด้อไอละมาเต้นตั้งพีอย่าหนีมานอนก็เด้อไอเด้อไอเด้อไอ กันเด้อไอ อารมณ์นี้จัดในผลงานเพลงจะสาวสาวผลงานเพลงกันละกันนะคะ ผลงานเพลงเก่าๆค่ะมักผัวเขาสาวเหล่บานหน้าให้สำหรับคุณแม่เสื้อลายป๋าเมียมาเลยเอวลันปัดสามผลงานเพลงกันละกัน3-4ผลงานเพลงกูละ100แต่บ่รู้ว่าเราสิถือใจเราหรือบ่ ป๋าเมียบ่เอาป๋าผัว
เอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ นี่ยังอีกครับอันนี้
เบาหวาน
เบาหวานความดัน
ความดัน โรคไต
เอาสมุนไพรตัวนี้มาฝากพี่ต่อน้องกันแล้วกันครับ
อืม
ตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงสมุนไพรฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยกันแล้วกันครับพี่น้องทางบ้าน สำหรับตำรับไผ่หลวงครับสมุนไพรหลักๆเฮาก็มีหลายตัวครับบ่สิเป็นง่าดำ
อืม
ลิ้นจือครับแม่หอมตังกุยครับกระชายดำโสมครับอันนี้หลักๆครับแล้วก็อีกหลายๆตัวครับฝากพี่น้องทางบ้านเฮากันแล้วกันครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
ไต
แม่น
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับฝากไว้กับพี่กับน้องเฮาทางบ้านนั้นไม่เด้อครับสำหรับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัฒน์หอมจันทร์กันแล้วกันนะครับ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
เอาป้าผัว โอ้ยมันสิบ่ได้ร้องทั้งสองพุ่นติ100ก็สิถือเพลงละ25 บาทพี่เนาะ100สี่เพลงเนาะ อารับนี่จะเปลี่ยนจะว่ากันมาเป็นผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะ เห็นใจฉันบ้างว่างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหมแวะมาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปลับแล้วไม่กลับมา ลูกหน้าตาเรือพันยากับตัวพอทนหัวจึงไม่ยอมเอ็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลา1 เดือนละผ่านมาค้างสักคืนก็ยังดี ขอบพระคุณค่ะ เป็นยาพี่มาป่ามาปล่อยเป็นยาพี่มาป่ามาปล่อยให้น้องคอยจำไม่ได้สิบหทักไอ้บ่ไม่ให้มาอยากมาด่าพวกเพิ่นจนลูกได้แต่มาโตตกกระโพเดี๋ยวแรงสาวรักพวกเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นวิแววปายาไม่มาค้างคืนดึกเดือนละฉันนอนซบเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดเลิกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั้นมันยังฝังใจ มาพ่อให้ดีใจน้ำเนียมาพ่อให้ดีใจน้ำเนียได้มาแวะพอได้ทำแต่เอิดเยเบิ้ลหาได้ดีน้องพูดดียังจะมาท่านตายเธอบ่มีสิลายลำมองกันบาง วันว่างนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงอาเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหมรักแหล่พอใจเรียกว่าเมียเหมือนกันความสัมพันธ์ละฉันยอมรวมตัวใครว่าชัวรักผัวชาวบ้านโทษกดกรานอยู่ยังทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอย หัวใจปวดละยำนอนว่าเวหัวใจปวดมายำมานอนว่าเวโอ้จะได้หัวระวังเพื่อนบางเพื่อนบางสิมีบางบ่นอได้แต่รอละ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 ได้แต่รอละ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 ได้แต่รอรอแล้วรอลา นอนรอพวกเขามันแสน กรม รอบนี้สาวเหล่ให้คุณแม่จะหน่อยสกอนเด้อเจ้าของเงิน20 บาทที่ขอมานะจ๊ะ สาวเล่บาหน้าเวอร์ชันผู้หญิงกันละกันจ้าป๋าเมียมาเลยเดี๋ยวรอบต่อไปป๋าผัวพร้อมเอวลันปัดน้ำ หักล่าที่ป๋าเต็มพร้อมโอเคจ้ะเดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะ ใครเนี่ยอายุมีแต่ตะเพ่งสี่ละ เฮ้ยพี่ช้า เอาว่าสั่นไฟยิ่งไปสะก่อนเนาะคุณแม่เนาะ เฮ้ยพี่ช้า สุดยอดสาวเหล่น้องจิก น้องเป็นสาวบ้านนาชื่อว่าเล่โอ้สาวเล่บ้านนานาบวานได้พบไอ้คืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี ไอ้นั้นยองว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเปล่งสีไอ้มาฝากข้างน้องฝากไมตรีสาวบ้านนาคนนี้สุดดีใจ ย่านแต่ไอ้นั้นว่ามาลวงล่อหลอกให้น้องนี่รอและก็อายหากว่าไอ้หักแท้และจริงใจเปล่าเก็บเงินไว้ไว้ไอ้มาละพอขอบพระคุณคุณพ่อว่าเป็นเมื่อแล้ว น้องสิตั้งตารอไอ้ขอแต่งบ่เอาแพงดอกอายรีบมาขออย่าให้น้องต้องช้ำเพราะการรอบอกพ่อแม่มาขอจริงใจ จะไปถอดเสียออกที่ไอ้ สโร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชา ขอเสียงทีมงานสาวเหล่เนี่ยจ้า มาบัดนี้บ่ได้เหล่ยังดอกเสียเหล่ เฮ้ยเฮ้ย น้องเป็นสาวบ้านนาชื่อว่าเล่โอ้สาวเล่บ้านนานาบ่หวานได้พบไอ้คืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี เฮ้ยเฮ้ยชา ไอ้นั้นโยงว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์ละวันเพ็ญ นั้นเปล่งสีไอ้มาฝากข้างน้องฝากไมตรีสาวบ้านนาคนนี้สุดดีใจ ย่านแต่ไอ้นั้นว่ามาลวงล่อหลอกให้น้องนี่รอและก็อายหากว่าอายหักแท้และจริงใจเปล่าเก็บเงินละไว้ไว้ให้มาละพอ เฮ้ยเฮ้ยชา น้องจะตั้งตารอไอ้ขอแต่งบ่เอาแพงดอกอายรีบมาขออย่าให้น้องต้องช้ำเพราะการรอบอกพ่อแม่มาขอถ้าจริงใจ เป็นจะได้สาวเหล่ บ้านเฮาขอเสียงได้ไหม สุดยอด เอาขอเสียงสาวเหล่ด้านขวาเนี่ยจ้ะ เนี่ยแต่กี่บอกล้าเต้นได้น้องน้องเจ้า มีมูละไข่เน่เนาะ เฮ้ยเฮ้ยช้า อารามีสามงานเพลงกันละกันค่ะเดี๋ยวส่งต่อคุณสมบูรณ์กันละกันนะจ๊ะเนาะหักล่าที่ผาแต้มป๋าผัวมาเลยป๋าเมียมา